สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลายทั้งในประเทศและนอกประเทศและวันนี้เราจะมาแนะนําแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับโดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า2ดีที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทถึงสุกและในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้างไปวิเคราะห์กันได้เลยครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิมเราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า2ดีกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้จะเป็นรอบของวันที่23เดือนธันวาคมปี2565ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายนะครับและเช่นเคยเราขอแจ้งผลละวันในงวดก่อนหน้านี้ในรอบวันที่22เดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยผลหวยพม่าสองดีในรอบวันที่22เดือนธันวาคมในช่วงเที่ยงได้แก่99และช่วงบ่ายได้แก่78 คราวนี้มาดูแนวทางประจําวันนี้กันครับโดยเลขเด่นประจําำันที่23เดือนธันวาคมนี้ได้แก่5และ9แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ5เลขเด่นตัวรลงคือ9และยังมีเลขนิ้น2ตัวที่น่าสนใจได้แก่59 53 56 58 52 91 92 93 96และ97ครับ อีกครั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก4ชุดได้แก่ 99, 78, 21และ42และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพมา่า2ดีประจําวดวันที่23เดือนธันวาคมปี2565ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายโดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ก็สามารถนําไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์และวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดก็ขอตัวลาไปก่อนครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดในครั้งต่อไปวันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ